เลยครับเป็น
อืม
masterpiece ที่สุด หลังจากออกอากาศไปแล้วเนี่ยคุณหมอพรทิพย์ยังคุณหญิงหมอพรทิพย์ยังส่งข้อความมาผมเมื่อสักครู่นี้เองอีก
อืม
คืออะไรรู้ไหมครับ ผมจะบอกท่อนแรกก่อน อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ศพของแตงโมเนี่ยมีความผิดปกติหลายอย่างไม่ใช่แค่ขาครับ ด้านหน้าเนี่ยคุณไทยบอกว่ามันเหมือนบวมด้านขวา ตาขวาปิดตาซ้ายเปิดอยู่ข้างเดียว
อืม
นะครับ ลิ้นจุกปากและเหมือนมีอะไรบางอย่างดำๆเหมือนเป็นโคลนอยู่ในลิ้น นี่คือประเด็นนะครับ ลิ้นจุกปาก การที่ลิ้นจุกปากเนี่ย คุณหมอพรทิพย์ไม่บอกอะไรก่อนเลยถามคุณไทยก่อนเลย
อืม
ถามคุณไทยว่า ท้องของคุณแตงโมเนี่ย มันอืดไหม โดยที่ไม่บอกอะไรก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วมาเฉลยตอนหลังด้วย
อืม
ดังนั้นจึงไม่มีการเตรียมกัน
ค่ะ
และคำตอบนี้